วันนี้เป็นคิวของคนปีวอกกันบ้างนะคะว่าถ้าเขาอยากจะลงทุน แม้จะเป็นปีชงก็ลงทุนได้ แต่จะลงทุนอย่างไรติดตามพร้อมกันกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดปีวอกหรือปีลิงในปีนี้ถือว่าชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีเกณฑ์ทำให้มีเรื่องเสียเงินบ่อยๆ จะถูกคนเอารัดเอาเปรียบและอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะฉะนั้นปีนี้ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางไกล พื้นนิสัยของคนปีวอกเป็นคนที่มีไหวพริบตัดสินใจดี แม้จะอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน ชอบเข้าสังคม ต้องการเรียนรู้ตลอดเวลา แต่บางครั้งก็เป็นคนไม่มีเหตุผล การลงทุนของคนปีวอกจึงเหมาะกับหุ้นที่กำลังจะควบรวมกิจการ หุ้นเข้าใหม่หรือ ไอ พี โอ รวมไปถึงการลงทุนในที่ดินและอสังหาริมทรัพย์
คือคนปีลิงเนี่ยนะคะเอ่อชอบเข้าสังคมเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือเข้าสังคมมันได้พบปะผู้คนเยอะได้รับข้อมูลเยอะ ได้รับข้อมูลเร็วและไวแต่การขาดความรอบคอบใจเขาตัดสินใจผิด คือได้รับแล้วอย่าเพิ่งเชื่อทันทีไปหาแสวงหาก่อนนะฮะนี่การที่ได้ข้อมูลเร็วคนอื่นเนี่ยอาจจะเหมาะสมกับการลงทุนอย่างเช่น หุ้น เอ็ม แอนด์ เอ ที่กำลังจะมีการ merge รวมกัน เพราะมันจะมีข่าวมาก่อนหุ้น ไอ พี โอ จากความฮอตของการจองซื้อ หรือพวกที่ดินอสังหาถ้ารู้ว่าที่ไหนเป็นอย่างไรนะคะอันนี้คือสำหรับคนปีวอกนะคะแล้วก็แต่ไอการขาดเหตุผลเนี่ยจะทำให้ไม่รู้จักระวังตัวนั้นต้องระวังตรงนี้ให้ดี ไม่พอได้ยินอะไรมาปุ๊บรีบวิ่งเข้าไปลงทุนเลย ถึงได้อาจจะเสียใจก็ได้ค่ะ
ข้อเสียของคนปีวอกคืออาจจะไม่ระวังตัว และอาจฟังข้อมูลจากเพื่อนฝูงเยอะจนขาดการประเมินตัวเอง ดังนั้นจึงต้องศึกษาข้อมูลให้มากก่อนการลงทุน
นักลงทุนแบบนี้เนี่ยผมว่าใช้ได้ เพราะว่าทำให้เป็นคนที่มี ข้อมูลข่าวสารเยอะ แล้วก็ได้รับรู้ข้อมูลในเชิงลึกเนี่ยค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า นักลงทุนประเภทอย่างนี้เนี่ยเราไม่ค่อยห่วงนะฮะไม่ค่อยห่วง แต่ว่าการเข้าไปลงทุนในหุ้นเนี่ยนักลงทุนประเภทนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่า มักจะฟัง เพื่อนฝูงเยอะ การฟังเพื่อนฝูงเยอะเนี่ยทำให้เราเนี่ยขาดการประเมินในแง่ของหลักการ ในแง่ของข้อมูลข่าวสารหุ้นไปครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ว่าคนที่มีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ ลงทุนหุ้นแบบไหนก็ได้ เพราะน่าจะเป็นคนที่รู้ข้อมูลข่าวสารเยอะ แต่ว่าฝากไว้ว่าอย่าฟัง เพื่อนหรืออย่าฟังคนอื่นโดยที่ไม่นำเหตุผลอื่นมาประกอบครับ จะทำให้มีโอกาสเสียหายได้ครับ
นอกจากนี้คนปีวอกอาจลงทุนผ่านกองทุนรวม เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญบริหารเงินให้ ปิดความเสี่ยงด้านการเป็นคนไม่มีเหตุผล และอาจซื้อประกันอุบัติเหตุเพื่อความอุ่นใจในการเดินทางด้วย